Ja.
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถจะมองเห็นวิวของภูเขาได้ไกล แล้วก็มีภูเขาหลายลูกซ้อนกันอยู่ก็จะเห็นจากต่ำขึ้นไปสูงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว ถ้าเราขึ้นมาสูงมันก็จะอากาศมันก็จะเย็นนะเนาะ แต่ช่วงนี้มันก็ยังไม่ถึงหน้าหนาว เราก็จะมองเห็นชัด แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเราก็จะมองเห็นหมอกควันขาวๆค่ะลอยอยู่เหนือภูเขา ดูกันเลยค่ะ วิวสวยค่ะ
Ja, vielleicht äh, mitfahren kostet dreihundert Euro. Äh, es sind keine Leute zu Schaden gekommen. Wie war das noch?
Ich glaube, einer ist dann später gestorben, der Pilot.
Nee, das, nee, das war
Ja.
irgendwo am Rhein.
ค่ะที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
Mit Schwimmflügel, ja.
ที
Oh ja, da kannst du schon mal schwimmen.
่ สูงกว่าที่เราถ่ายมาเมื่อกี้เนาะ
Und dann
ตรงนี้ก็จะเห็นได้รอบเมือง แล้วก็ไกลกว่าที่เราถ่ายวิดีโอมาเมื่อกี้ อันนี้เราก็จะเห็นทั่วเมือง แล้วก็ไกล เห็นจะเห็นรอบบริเวณนี้เลยค่ะ
Es geht ganz tief runter.
Und dann, ja, ja, das geht sehr tief runter.
Und kann sogar hier runter.
Und da, ja, nur Flügel kannst du haben dann. Nur mit Flügel kann man also.
Ich will runterlassen. Komm wieder runter. Alina, ich will noch anfassen. Na, Luca, die kann beißen.
Ja, laufen nicht wieder weiter.
Tschüss.
Mhm.
ที่เรามองเห็นสูงๆ
Die hat sicher auch angespannt, der Hof.
นั้น ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า สถานที่ให้เราได้ ดื่มได้กิน แล้วก็ เขาเรียกอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเขียนลงไปในวิดีโอนะคะ ว่ามันชื่ออะไรยังไง อธิบาย ดูเลยค่ะ ที่นี่ เรามองเห็นบ้านผู้คนข้างล่าง เป็นจุดชมวิวที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมองเห็น สูงๆนู้น